สวัสดีค่ะ ชื่อตวงรัตน์อุทัยเศรษฐวัฒน์นะคะ มาจากบริษัท CLOUDERO ค่ะมหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็ตัว CLOUDERO โจทย์ใหญ่ของ CLOUDERO ของเรานะคะ ก็คือว่าเราต้องการสร้าง Performance Influencer Marketing Tools ค่ะ ก็คือว่าเป็นตัวกลางเชื่อมระหว่าง เอส เอ็ม อี และ Influencer รุ่นใหม่เข้าด้วยกันค่ะ โดยเราเนี่ยจะทำการตลาดให้คุณอย่างครบวงจรค่ะ เริ่มตั้งแต่ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ก็คือว่า one to zero สำหรับ ทางแบรนด์เนี่ยที่ยังไม่ได้มีแผนการตลาดทางเราก็พร้อมที่จะเป็นเครื่องมือช่วยเหลือคุณค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือเป็น influencer performance ค่ะ ก็คือว่าสำหรับที่ ทางแบรนด์เนี่ยที่เริ่มมีตัวแคมเปญแล้วแต่ว่าขาดช่องทางการโปรโมทก็สามารถมาใช้แคมเปญเออก็สามารถมาใช้แพลตฟอร์มของเราในการโปรโมทแคมเปญได้ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือว่าสำหรับตัวแบรนด์เนี่ยที่ว่ามีสินค้าอยู่แล้ว ทางเราก็สามารถเป็นช่องทางการ เพิ่ม awareness เพิ่ม engagement ให้กับสินค้าของคุณโดยผ่านแพลตฟอร์มของเราได้ค่ะ